ที่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงยังคงระดมกวาดล้างและจับกุมแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองเดินทางเข้าออกประเทศมาเลเซียโดยใช้ไทยเป็นทางผ่านอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันโควิด -19 ที่อาจติดมากับแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาทหารกองกำลังเทพสตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 5 นำโดยพันเอกอายุพันธ์กนสูตรผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 5 พร้อมเจ้าหน้าที่ตม.6 ทหารมทบ 42 ตำรวจสภ.ทุ่งลุงและฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่เข้าตรวจค้นและจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองได้อีก6คนขณะซ่อนตัวและสร้างเพิงพักชั่วคราวอยู่ในป่าสวนยางสวนลุงทักษิณพื้นที่ตำบลทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยแยกเป็นแรงงานต่างด้าว5คนและผู้นำพาชาวเมียนมาอีก1คนและทั้งหมดเดินทางมาจากเมืองมะละแม่งประเทศเมียนมาผ่านเข้ามาทางจังหวัดระนองและมีรถกระบะนำมาพักไว้ในป่าสวนยางแห่งนี้ได้2วันแล้วเพื่อเตรียมเดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียแต่เนื่องจากช่วงนี้มาเลเซียล็อกดาวน์ประเทศและทางการไทยคุมเข้มแนวชายแดนไทยมาเลเซียจึงไม่สามารถเข้าไปได้ต้องพักอยู่ในป่าสวนยางและต้องเสียค่านายหน้าให้และต้องเสียค่าหัวให้กับนายหน้าคิดเป็นเงินไทยคนละ 15,000 บาทเหมือนกับชาวเมียนมากลุ่มอื่นๆที่ลักลอบเข้ามาและถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้ หลังการจับกุมเจ้าหน้าที่ได้ประสานสาธารณสุขดำเนินการตรวจคัดกรองโรคและนำผู้ต้องหาส่งตม.จังหวัดสงขลาและพนักงานสอบสวนสภ.ทุ่งลุงเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยในช่วง4วันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาได้เป็นครั้งที่3แล้วรวม42คนซึ่งถูกนำมาพักไว้ในพื้นที่ตำบลทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่ทั้งที่ลักลอบเข้ามาจากประเทศมาเลเซียและเดินทางมาจากเมียนมาจะเข้าไปมาเลเซียโดยใช้ไทยเป็นทางผ่าน